ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งร้องทุกข์จากนายพงษ์พัฒน์กล้าหาญเจ้าของร้านอาหารอีสานตามสั่งในตำบลสำโรงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ หลังถูกคนร้ายบุกเข้ามารื้อค้นและขโมยเนื้อสัตว์ ผักและของในร้านไปหลายรายการ นายพงษ์พัฒน์พาผู้สื่อข่าวตรวจสอบจุดเกิดเหตุ พร้อมเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดู เหตุเกิดเมื่อ สี่ วันก่อนเวลาประมาณตีสองครึ่ง ภาพจากกล้องจับภาพคนร้ายเป็นชายอายุราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี สวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นและกางเกงขาสั้น เดินเข้ามารื้อค้นข้าวของก่อนเปิดตู้เย็นดื่มน้ำ จากนั้นหิ้วกระสอบใส่เนื้อสัตว์และผักที่แช่เก็บไว้ แล้วเดินออกจากร้านไป นายพงษ์พัฒน์เล่าว่าเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทั้งขโมยไข่ ซอสปรุงรส ตะแกรงเหล็กปิ้งปลาและถังน้ำแข็ง แต่ครั้งนี้หนักสุดเพราะคนร้ายขโมยทั้งเนื้อหมู เนื้อย่างตับ จี้ ผ้าคีริ้วขาว ตะไคร้ ใบมะกรูด รวมความเสียหายกว่า สองพัน บาท ต้องซื้อของใหม่เกือบทั้งหมด เจ้าตัวคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้เวลาที่เก็บร้าน เพราะเข้ามาก่อเหตุหลังปิดร้านไม่นาน และเชื่อว่าคนร้ายครั้งนี้ไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่ เพราะไม่คุ้นหน้า ทั้งนี้นายพงษ์พัฒน์ยังไม่ได้เข้าแจ้งความ เนื่องจากช่วงนี้ยอดขายไม่ดี การถูกขโมยซ้ำซ้อนจึงยิ่งเป็นการสร้างความเดือดร้อนเพิ่ม โดยยอมรับว่าในพื้นที่เกิดเหตุลักษณะเช่นนี้บ่อยครั้ง และชาวบ้านหลายรายก็เคยถูกขโมยของในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า